ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมคลิปได้เลยนะครับ เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะพบกับผม Junior ที เอช Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาไต่แรงกันนะผม โดยการไต่แรงเนี่ยผมจะใช้ทีม ทีมนี้เลยนะผมเป็นทีมตำนานนะฮะก็คือ Full Legend อ่าการ์ดสีทองนะครับผมลงเล่นไต่แรงกันนะผมวันนี้นะฮะ อ่าตำแหน่งเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยอ่ะผู้รักษาประตูนะครับผมเป็นปีเตอร์เช็คนะฮะแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็น อ่าโรเบโตคาร์ลอสแล้วก็คาโฟนะฮะส่วนเซนเตอร์แบ็กทั้งสองก็จะเป็น แบ็คเคนวาเออร์แล้วก็มาลดินี่นะครับผมกลางรับก็จะเป็นวิเอล่านะครับผมแล้วก็ อ่าเซนเตอร์มิดฟิลเดอร์ก็จะเป็นเจอราร์ดนะครับผมแล้วก็กลางรุกเนี่ยจะเป็นแบ็คแฮมกับเนสตานะครับผมส่วนหน้าคู่ก็จะเป็นโรมาริโอกับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับผมมาสำรองก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค เรามาเริ่มเกมแรกกันเลยครับผม มาผมมา โอเคผมตอนนี้แรงผมอยู่ที่พันสามนะเออ หวังว่าคงจะเจอคนที่ระดับเดียวกันนะจริงๆผมแรงพันสี่แล้วก็ตกมาเรียบร้อยครับผมไม่ใช่แล้วครับตกเพราะอัดคลิปนี่แหละ <laughs> เล่นอย่างกากเลยอัดคลิปเนี่ย <laughs> โอเคก็จะใช้ทีมอ่าความฟิตประมาณนี้ครับผม มาดูทีมตรงกันข้ามกันนะครับ โอ้โหฟูลตำนานเหมือนกันนะผมเนี่ยเออแต่ อ่า แต่แบ็กซ้ายแล้วก็เซนเตอร์แบ็กนี่เป็นอ่ะลูเบนดิอาสกับเดวี่นะครับผม โอเคครับเริ่มเกมเลยครับผมจังหวะนี้ มาผมเริ่มเกมครับจังหวะนี้ ผมเคลียร์ก่อนนะ โอเคครับผม โอเคดักได้ครับผม ต่อบอลไปเลย คาร์ลอสวิเอล่า เจอราร์ดครับผม โอเควิเอล่า โรมาริโอยิงอือติดครับผม ใจเย็นนะจังหวะนี้ เจอราร์ดซัดลูกนี้อือหือเซฟได้ครับผม ไม่ธรรมดานะผมผู้รักษาประตู โอเคครับได้เตะมุมอยู่นะผมตัวคาร์ลอสไป อือส่ง คาฟูครับผมเปิดมาอือหือไม่ได้ครับผมได้อยู่ครับผม คาฟู เวียร่านะครับผม ส่งให้โรมาริโออือหือล้ำหน้าไปครับผมน่าจะนิดเดียวครับล้ำหน้าลูกนี้ โอ้ไม่นิด <laughs> ไม่นิดเลย โอเครับสัน อย่าโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหเขายิงแรงเกินนะฮะ โอ้โหผมนึกว่าเรียบร้อยไปแล้วลูกนี้ โอเคผมตั้งเกมกันใหม่นะฮะมาลดินี่ครับผม โอเค เจอราร์ดนะฮะ วีเอล่า โรมาริโอครับผมส่งมาพลิกฟโนโตเลสพลิก พลิกโอ้ โอ้โหเนต้า โอเคได้อยู่ครับผม ทางเราน่าจะครองบอลมากกว่านะฮะ โอเค ตึ๊บไป ซึบอือหืออีกแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยเข้าขากันเลยวะ ไม่เป็นไรครับผมนำหน้าอีกเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันไม่ค่อยเข้าขากันเลยอะนักเตะกูซ้อมมึงอะไรเนี่ยไอ้กูซ้อมจนถึงอะทีมสปิริตเก้าสิบเก้าเลยเนี่ยมึงเล่นไม่เข้าขากันได้ไงวะ โอ้โห ซ้อมกับเล่นจริงแบบคนละอย่างกันเลย มาครับผม พี่เตเช็คโอเคครับผมเกือบแล้ว โอเค โรมาริโอครับ โอ้โหอีกแล้วโรมาริโออีกแล้ว ใครจะเป็น เอ็ม วี พี ของนัดนี้ครับผม โอเคครับ เจอราร์ดครับผม วีเอล่า อินเนสตาครับผม ต่อบอลกับเจอราร์ด เฟอร์นันโดตอเรส โรมาริโอโรมาริโอวิ่งโรมาริโอพลิกยิงโอเคครับผม หนึ่งศูนย์นะฮะ โอเคขอมาดูท่าดีใจครับผมเป็นการให้เกียรตินะฮะ โอเคครับผมหนึ่งศูนย์จากโรมาริโอนะฮะโอ้ยกว่าจะยิงได้เนาะ เฮ้ยตัดบอลได้แล้วครับผม โรมาริโอนะฮะ เดวิดแบ็คแฮม เฮ้ยโรมาริโอวิ่งโอ้โหเฟอร์นันโดตอเรส มึงนี่แม่ง โอ้ ไม่เป็นไรครับผม ไม่เป็นไร โอเค เคลียร์ เคลียร์เคลียร์ โอเคผมจบครึ่งแรกนะฮะ ผมนำอยู่หนึ่งศูนย์นะครับผม โอเค มาผมเริ่มเกมครึ่งหลังนะฮะ เจอราร์ดครับผม ฟานบาเทน โอ้โหอุ้ยฟานบาเทน ตัวตัวตัวเล็กยาโอ้สวยครับผม โอ้มันส่งมาได้ไงวะ ตกใจหมดเลยครับผมเมื่อกี้ แบ็คเคนโอเคผมเคลียร์ได้นะโอเค แต่ยังไม่ลดหลุดพ้นนะฮะ อุ้ยสวยครับผม เตะมุมให้เป็นอย่างนี้โคตรสวยเลย เกมเราได้เปรียบ กับโปโต้คาร์ลอส ไปเคนมาเออโยนยาวให้คาฟูครับผม โอเคเจอราร์ดครับผมวิ่งเลยเนสตารอเลย ตอเรสโอเคครับผมพลิกส่งโอ้โหตอเรสแต่มัน มุมมันไม่ได้เฮ้ยตอเรสตอเรสตอเรสยิงแม่งเลยยิงเลยโอ้สวยครับผม ลูกรักไก่นะฮะโอ้ ได้แบบงงๆนะครับผมลูกนี้ โอเคผม สองศูนย์ นะครับจากเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผม โอเคเจอราร์ดตัดบอลได้สวยครับผม นัดนี้ดวงเป็นใจให้เรามากเลยส่งไปเลยโอ้โหติดได้ไง อุ้ยได้อยู่ครับผม เขาสไลด์ดักบอลได้แม่นมากเลยเมื่อกี้เจอราร์ดคาฟูครับผม โรมาริโอส่งแตะยิง ยิงโอ้โห สามศูนย์ครับผม สุดยอดไปเลยครับผมตอเรส โอ้โห เรียบร้อยแล้วผมนัดแรกนะฮะเจอแบบนี้เข้าไป อือหือเขากดออกนะครับเนี่ย ไม่รู้เลยว่าแพ้หรือชนะนะ แต่เสียดายมากเลยนะเนี่ย วิแมตช์ ending ครับผมโอ้ ต้องมารอลุ้นกันนะครับผมว่า อ่าแมตช์เนี้ยจะเป็นการ อ่าโมฆะหรือว่าผมชนะนะ ผมว่าไม่ถึงกับขั้นแพ้หรอก ไม่โมฆะก็ชนะ โอเคผมก็ชนะไปนะฮะเออ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอนะแบบว่า อ่า สำหรับผมนะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่สำหรับอ่าเล่นแบบแล้วอ่ะมันโมฆะเออแต่แต่ก่อนเจอบ่อยมากนะสมัยกลางอ่ากลางภาคอ่ะเออภาคเนี้ยสมัยตอนกลางๆอ่ะ คือ เล่นนี่แบบเจอแต่พวกแบบนี้ครับผม อ่ะเกมที่สองอะไรครับผมเพื่อไม่การเสียเวลานะฮะ มาผมเกมสองนะฮะ จับคู่จังหวะนี้เจอใครครับผม แรงมันสองนะครับผม แรงมันสองปลายๆนะฮะโอเค มาดูทีมของผมจังหวะนี้ฟิตหรือเปล่าอืม ใช้ได้ครับผมฟิตนะฮะอยากเล่นฟานมาเทนมาก เอาฟานมาเทนมาใส่ดีกว่าโอเคครับผม มียูฮันครับนะฮะเอ้ยยูฮันครับยูฮันครับ โอเคประมาณนี้นะผม อิเนียสตามันช้านิดนึงนะเออ พอสโคโอเคได้แล้วผมมาดูทีมตรงข้ามนะฮะ โอ้โหทีมตรงกันข้ามนี่ไม่ <laughs> ไม่อ่อนโยนเลยครับผม <laughs> คือจะโหดไปไหน อืมนาซาครับผม เจอกับ เจ อาร์ เอ็กซ์ ซี เอช ผมเป็นอ่าฝั่งเยือนนะฮะโอเค มาครับผม ชุดบาซ่า ทีมยูเวนตุส คิมิด โอเคผมเจอราตัดบอลได้นะ โอเควีเอล่าครับผม ยวนครับ อือหือส่ง รู้สึกว่าจะส่งอันนั้นไปหน่อยเร็วไปหน่อยครับผม โอเคผมแบ็คแฮมฮะลูกนี้ ฟานมาเทนนะครับผม ชิงกับเจอราดเจอราดยิงตุ้มโอ้โห สะใจมากครับผมเจอราดลูกนี้อืมดีนะผมเล่นเจอราดไอคอน <laughs> รู้สึกจะถนัดนิดนึงนะเออเจอราดไอคอนเนี่ยแต่อันนี้เป็นเจอราดธรรมดาไง มันก็เก่งๆพอๆกันแหละนะผมว่านะ ถ้าใครใช้เป็นมันก็เก่งแหละ โอเคครับ เรวันโอเคครับผมดักได้อืม เอานี่นี่ยายาโอเคครับผม ลูกแบบเมื่อกี้มันชอบเสียบอลนะครับผมผมเลยแบบรู้สึกแบบ ตึงหงิดตึงหงิดมันนิดนึงนะโอเคผมทำชิ่งมา โอเคผมฟันวัตเทน แต่หลบยิง สวยครับผม สองศูนย์ จากมาโกแฟนบัตเทนนะฮะโอเค ไม่ดูท่าดีใจ <laughs> ดูนิดนึง สวยครับผม สองศูนย์ นะหวังว่านัดนี้เขาคงไม่กดออกนะ โรนัลดินโญ่ครับผม เลวันโอ้เลวันเลวันโอ้โหอยาอยาฟาติ อือฉลับครับผมลูกนี้ โอ้โหอย่าให้เลวันได้พลิกนะเออ อารมณ์คล้ายตอนเลยนะผมเวลาพลิกเนี่ย พลิกเป็นเข้านะฮะอือเกือบผมเดดิก ผมก็ยังใช้ไม่ค่อยคล่องนะตอนเลสเนี่ย ไอคอนนะผมหรือตำนานเนี่ย ส่วนใหญ่ใช้พวกสายคมมากกว่านะผมสาย speed ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ โอเคผมคาร์ลอส เลี้ยงนำทางมาโอ้โห โอเคผมวิเอล่าผมดักได้ฮะเจอราร์ด ส่งให้กับแบ็คแฮมแบ็คแฮมโยนมาให้บัตเทนบัตเทนทำชิ่งกับโรมาริโอ ทำชิ่งส่งให้แบ็คแฮมแบ็คแฮม fake shot มาเอ้ามึง fake shot หรือมึงทำ skill โค้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย สงสัยนี้ผมจะลั่นไปหน่อยนะผม โอเคผมดักได้นะ สวยครับผม ดักได้แต่ก็แบบ โอ้ ฟานบาเทน ทำชิ่งกับโรมาริโอครับผมนั่นนี่กระตุกนิดนึงนะ เออผมว่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ทำชิ่งโอ้โห เกม นิดนึงก็ไม่ได้เนาะ โอเคยวนครับ เลี้ยงบอลนำนำทางมา ประตูคาร์ลอสครับโอ้โห เสียดายมากผม แต่เกมมันใกล้เส้นอ่าเส้นขอบนะเออเส้นออก โอเค อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะ frame rate หกสิบเนี่ยอาจจะเป็นที่เครื่องเขานะครับผม อืมทักมา โอเคผมทำชิ่ง แบ็คแฮมครับผม พลิกพลิกพลิกแล้วยิง อือหือ ดูมาริโอครับผมลูกนี้ เดวี่ นึกว่าจะดักได้ครับผมปาติ บาเทนทำชิ่งก่อนจบครึ่งแรกโอ้โหไม่ได้ครับผม เกมมันแหลกครับผมมันกระตุกนิดนึงนะ อืมเขาเอาเนม่ามาครับผม แต่ลบมาโอเคครับผม อือหือ ทำชิ่งลำบากมากเลย โอ้โหปีเตอร์เช็คอ๋อ เขาไม่เขาทรงอ่ะ เขาไม่มั่นใจในเลวานเหรอ เป็นไรครับผมยูวันครับ เจอราร์ดครับผม วีเอล่า ส่งมาโรมาริโอครับผมทำชิ่งกับยูวันครับโอ้โห ส่ง เฮ้ยผมอาจจะใจร้อนไป โอเค เนมา อาโน เลวานดอฟสกี้ดักได้ครับผมนี่สุดยอดเลย นี่เหมือนกองหลังบางคนนะผมคลิปที่แล้ว เจอราร์ด โอ้โหส่งผิดคนโอ้ย เนาะ โอโตคาร์ลอสโอ้ มัวซัวรัวเต็งมาก อะไรเนี่ย โอเคดักได้ครับผม แบ็คแฮม ฟานมาเทนนะผมลูกนี้โรมาริโอ มึงทักมาทำไมเพื่อนเร็ว โอเคครับผมได้ฟาวล์ฮะโอเคจะได้โชว์ฟรีคิกให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วครับผมลูกนี้โอ้โหมีการ <laughs> มีการกระตุกนิดหน่อยมีการแบบโชว์วาร์ปนิดนึงนะฮะ โอเคแบ็คแฮมผมลูกนี้ขอบรรจงนะครับผม อุ้ยไม่น่าเข้านะเนี่ยค่อยเกินไป สวยครับผม วู้แบ็คแฮมนะครับลูกนี้ โอ้โหกดดูอันนี้ผมกดดูกดปิดท่าดีใจนะมันกดปิดไม่ได้ <laughs> สวยมากเลยครับผมแบ็คแฮมแต่ก็ อันนี้ผมฝึกมาดีเออต้องต้องต้องชมตัวเองด้วยอันนี้ผมฝึกมาเยอะ <laughs> ยิงฟรีคิกเนี่ย โอเคผม สามศูนย์นะฮะจากเดวิดแบ็คแฮมนะครับผม ได้แค่บอลนะฮะ วีล่า ตึ๊บมาโอ้โหสวยผมลูกนี้โรมาริโอโรมาริโอซัดไกลไปเลยลูกนี้อือ ติดเซฟนอยเออร์นะครับผม โอเคเนมา วีล่าครับผมตักบอลได้นะ ยวนครับ โรมาริโอ ต่อบอลไปครับผมสวยฮะโอ้โหวิ่งมาไม่ทันโอ้โหโอเคไม่เป็นไรครับผมเตะมุมนะ อือหือโคตรแม่นเลย เฮ้ยโรนัลโดครับผม ฮาแลนด์ฮาแลนด์ ฮาแลนด์โอเค ฮาแลนด์ทำอะไรไม่ได้ครับผมแบงแฮมมา โอเว่นครับผม พลิกมาโอเคอือหือพลิกเยอะขึ้นไปหน่อย โอ้โหส่งแต่โอเว่นในข้อเสียคือการส่งนะครับผม โอ้โหโยนยาวมา อืมโอ้ยโดนไปแล้วครับผมหนึ่งสามจากฮาแลนด์นะครับผม พี่จอมันบูเรานะฮะ โอ้เสียดายมากเลยครับผมแต่ไม่เป็นไรผมนำอยู่นะประคองเกมไปครับผม โอ้โหเขาเอาไปดักแล้วนะครับผม ประตูคาร์ลอส ไปแฮม ส่งขึ้นหลังมาสวยครับผมส่งย้อนมาแล้วก็ส่ง ลูกนี้พักบอลอุ้ย เกือบไปแล้วครับผมลูกจักรยานอากาศนะฮะ <laughs> แต่มุมมันไม่ได้เมื่อกี้เท้าซ้ายด้วยครับผม ส่ง <laughs> พลิกสวยครับผมสุอืมกระตุกนิดนึง <laughs> กระตุกนะครับผม ถ้าเป็นเกมอย่างเงี้ยใช้ skill ไม่ค่อยได้นะผม ผมเป็นสายใช้ skill แล้วนะ เออ ใช้แบบสายแบบอ่าพลิกหลบพลิกอะไรเนี่ย เออผมชอบมากเลยนะ แต่เกมออนไลน์นี่แม่งทำได้ยากมากเลย <laughs> โอเคผมก็จบเกมที่สองไปนะฮะ จบไปแล้วก็เป็นสกอร์หนึ่งสามนะครับผม โอกาสก็ผมก็เยอะกว่าแน่นอนนะครับผม ครองบอลเยอะสักขนาดนั้นนะฮะ เรามาดู player rating กันนะครับผม นัดเมื่อกี้ไม่ได้ดูนะ เพราะว่าอ่า นักเตะแม่ง <laughs> ไม่ใช่ดิ คนเขากดออกนะครับผม ก็จะเป็นฟานบัตเทนนะฮะ ที่อ่าเป็น man of the match นัดนี้นะครับผม คือ ยิงประตูไปแค่ประตูเดียวครับผม แล้วก็โรมาริโอครับผม แอสซิสต์ไปสองลูกนะฮะ แล้วก็เดวิดเบคแฮมยิงไปหนึ่งลูกนะครับผม สวยครับผม ฟรีคิก แล้วก็เจอราร์ดนะครับผม ยิงไปหนึ่งลูกนะ เออ ลูกสุดสวยเลยครับผม ลูกแรกนะ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามผมในคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ เท่มากเลยเจอราร์ด เด็กหงส์ไงเด็กหงส์